สวัสดีครับชาวราศีพิจิก ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชานะดูดวง by Boopaya วันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพิจิก หรือชาวราศีพิจิก สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวพิจิกลัคนาพิจิกในช่วงของครึ่งเดือนแรกนะครับสำหรับเดือนพฤษภาคม 2565 นี้ เป็นในเรื่องของการสรุปภาพรวมของโหราศาสตร์ไทยกับการโคจรของดวงดาว และการวิเคราะห์ดวงดาวนะครับ ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับ ใครที่ต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user Boopaya นะครับ เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการย้ายดวงดาวกันก่อนสำหรับชาวพิจิกลัคนาพิจิกนะครับ โดยจะมีดาวอาทิตย์นะครับ เพียงดวงเดียวที่มีการยกย้ายราศีในช่วง 15 พฤษภาคม 2565 นี้นะครับ และดาวพุธโคจรอยู่ในภพเรือนอรินั้นโคจรพักองศานะครับ พักองศาในที่นี้คือการหยุดนิ่งแล้วก็ถอยหลังนั่นเองเนาะ ครับทีนี้เรามาดูกันว่าจะมีอาณาเขตนะครับสำหรับชาวพิจิกลัคนาพิจิกนั้นจะมีอาณาเขตที่ตรงนี้ มีดาวประจำตัวของคุณคือดาวอังคารเลข 3 ได้โคจรอยู่ในราศีกุมนะครับ เป็นตำแหน่งเขาเรียกว่าอุจจาภิมุขเพราะเลื่อนขึ้นจากตำแหน่งมหาอุดขึ้นมาแล้วทำให้ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกยังมีความเข้มแข็งกับในเรื่องของตัวตนค่อนข้างสูงเลยนะครับ เพราะดาวประจำตัวนั้นโคจรเป็นเรือนพันธุแปลว่าคุณจะมีในเรื่องของการสร้างหลักปักฐานการมีความสุขความสมหวังกับในเรื่องของครอบครัวที่ดี แต่ดาวอังคารเนี่ยโคจรเป็น พันธุใช่ไหมครับ เท่ากับดาวอังคารนั้นยังเบียนกับลัคนาพิจิกอยู่ ก็อาจจะทำให้มีในเรื่องของความทุกข์ใจเล็กๆน้อยๆ อันนี้ก็อย่าคาดหวังจนเกินไป และพยายามอยู่ห่างจากครอบครัวสักนิดหนึ่งนะครับ คุณอาจจะมีการติดต่อมีการสื่อสารกับญาติพี่น้องมากขึ้น มีในเรื่องของการที่มีครอบครัวนะครับที่มีปฏิสัมพันธ์กันมากขึ้น แต่อย่างที่บอกไปว่าอย่าเยอะจนเกินไป เพราะ ชาวพิจิกลัคนาพิจิกเนี่ยมักจะไม่ค่อยแบบถูกกับญาติพี่น้องมากสักเท่าไหร่นะครับคำว่าไม่ถูกในที่เนี่ยไม่ได้แปลว่ามีศัตรูกันขนาดนั้นหรอก แต่บางคนก็เป็นศัตรูกับญาติพี่น้องเลยนะครับ เท่าที่ดูเนี่ยชาวพิจิกมักจะไม่ค่อยถูกกับญาติพี่น้องสักเท่าไหร่ ถ้าเกิดใครถูกนะครับ ก็ยังต้องแบกรับภาระคนอื่น ขนาดไม่ถูกยังต้องแบกรับภาระคนอื่นเลย ชาวพิจิกลัคนาพิจิกเนี่ยเกิดมาค่อนข้างมีในเรื่องของ สิ่งที่ต้องระมัดระวังนะครับ 1นะเรื่องเพื่อน 2 เรื่องครอบครัวนะครับพูดง่ายคือในเรื่องของบุคคลเนี่ยชาวพิจิกเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความรักความสัมพันธ์ ผมมีเพื่อนเนี่ยเป็นชาวพิจิกเนี่ยค่อนข้างแบบเขาจริงใจและจริงจังกับเรามากเลยนะครับ ชาวพิจิกเนี่ยเป็นคนที่แบบจริงจังและจริงใจมาก ใครดีมาดีตอบ ใครร้ายมาร้ายตอบนะครับ แต่ มันมีอย่างหนึ่งที่ชาวพิจิกลัคนาพิจิกเนี่ยอาจจะต้องแบบระมัดระวังนะครับเท่าที่ผมสังเกตดูก็คือมักจะมีความระแวงกับเพื่อนนะครับมีความระแวงกับเพื่อนมีปัญหากับในเรื่องของการปฏิสัมพันธ์กับบุคคลอื่นบ้างอันนี้สำหรับชาวพิจิกอาจจะต้องพยายามปล่อยวางนะครับอย่าคิดเยอะอย่าคิดมากอย่าหวาดระแวงจนเกินไปเพราะว่าชาวพิจิกลัคนาพิจิกเนี่ย สัญลักษณ์คือสกอร์ปิโอใช่ไหมครับเป็นแมลงป่องแมลงป่องคืออะไรแมลงป่องก็คือหมายถึงเป็นคนที่มีเขาเรียกว่านิ่งนิ่งเงียบๆนะครับแต่ถ้าได้พูดนะครับต่อยหนักแล้วก็อาจจะแบบถ้าเกิดใครมารุกล้ำมาล้ำเส้นแบบเนี้ยมักจะเป็นคนไม่ยอมคนถูกไหมครับแต่เป็นคนที่ช่วยเหลือและ support เพื่อนเก่งมากเป็นคนที่แบบให้ใจใครก็ให้ใจคนนั้นค่อนข้างแบบสนิทเลยแต่ถ้าระแวงนะจะไม่เคยเชื่อใจคนนั้นเลยเป็นต้นนะครับเพราะว่ามันมีความรู้สึกแบบนั้นเป็นต้นทั้งที่ตามจริงแล้วอะ สัญชาตญาณของคุณอาจจะ ตรงหรือไม่ตรงก็ได้แล้วแต่บุคคลแต่ถ้าเกิดเราอะพยายามแบบคิดมากเกินไปเราก็จะเสียเพื่อนเสียมิตรได้นะครับสำหรับชาวราศีพิจิกเนาะก็พยายามลองศึกษาดูใจกันไปก่อนอย่าเพิ่งปิดลับนะอะไรแบบนั้นเป็นต้นเนาะดาว เสาร์นะครับเป็น สหัชชะเนี่ยเป็นเกษตรบดีเนี่ยมันมีทั้งข้อดีข้อเสีย ข้อดีเนี่ยแปลว่าคุณจะมีเพื่อนเข้ามาอยู่เสมอๆแต่ข้อเสียเนี่ยคุณนะครับอาจจะมีปัญหาที่ต้องไปช่วยเหลือต้องไปแบกรับกับเพื่อนพ้องแล้วก็ญาติพี่น้องของคุณด้วยเช่นกันนะครับ ส่วนดาวประจำตัวอยู่เรือนพันธุคุณสามารถสร้างหลักปักฐานสามารถที่จะมีความสุขความสมหวังในลักษณะของการที่แบบก้าวข้ามผ่านทุกสิ่งทุกอย่างไปได้และสามารถที่จะมีความมั่นคงของชีวิตของตัวคุณเองมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับแต่ ยังไงคุณก็ต้องมีปากมีเสียงกับคนในครอบครัวได้เพราะดาวครอบครัวของคุณคือดาวราหู ดาวราหูเนี่ยโคจรอยู่ในราศีเมษนะครับจริงๆก็เป็นตำแหน่งอริอยู่แล้วนะไม่ถูกกับญาติพี่น้องแล้วแถมยังต้องแบกรับคนอื่นด้วยกับญาติพี่น้องแล้วยังต้องมามีปัญหาเพราะมีดาวพุธเข้าไปร่วมดาวอาทิตย์เข้าไปอีกนะระมัดระวังนะครับสำหรับชาวพิจิกเนาะจริงๆก็ไม่อยากให้ระแวงไม่ได้อยากมีปัญหากับญาติพี่น้องหรอกนะไม่ได้อยากจะมาเสี้ยมให้ใครผิดกันนะแต่ช่วงนี้ดวงดาวมันบอกว่าคุณมีโอกาสจะถูกเอารัดเอาเปรียบจากญาติพี่น้องคุณมีโอกาสที่จะมีปัญหามีปากมีเสียงกับญาติพี่น้องนะครับคุณมีโอกาสที่จะมีแบบเขาเรียกว่าเหมือนไม่กินเส้นกันกับญาติพี่น้องเป็นต้นถูกเอารัดเอาเปรียบได้อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับผมก็เตือนตามหลักความจริงอยู่ที่ตัวคุณเองอะที่เป็นคนฝ่ายปฏิบัติแต่อย่าไปติดลบอย่าไปแบบอะไรจนเกินไปไม่ใช่ฟังคำพยากรณ์แล้วก็แบบไปแบบเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนระแวง นะครับญาติพี่น้องตลอดเวลาอันนี้ไม่สมควรนะครับอันนี้มันหมายถึงว่าแค่ช่วงนี้เราต้องดูเป็นช่วงเดือนๆไปเพราะคุณไม่สามารถดูดวงตัวเองได้คุณก็ต้องมาฟังบ่อยๆถึงจะรู้ว่าโอเคช่วงนี้เราอย่าเพิ่งไปเชื่ออย่าเพิ่งไปแบบอะไรจนเกินไปอย่าเพิ่งไปแบกภาระเพราะว่าอะไรครับ อาทิตย์ราหูเนี่ยระมัดระวังจะถูกหลอกถูกโกงหรือพูดง่ายๆให้มันซับซ้อนคือถูกเอาเปรียบ จากญาติพี่น้องนะครับ และมีโอกาสที่จะมีในเรื่องของการเซ็นสัญญาการเซ็นกู้เซ็นค้ำต่างๆระมัดระวังจะแบกภาระเป็นหนี้แทนคนอื่นเพราะอริแปลว่าหนี้สินอุปสรรคด้วยเช่นกันแปลว่าคุณจะไปแบกภาระหนี้สินให้กับคนอื่นอย่าเซ็นกู้อย่าเซ็นค้ำนะครับอย่าให้คนอื่นยืมเงินไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องก็อย่าเพราะถ้าคุณไม่อยากมีปัญหาบางทีอาจจะต้องมีการแบบฟ้องร้องคดีความมีปัญหามีปากมีเสียงกันเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับอันนี้เตือนแล้วนะสำหรับชาวพิจิกนะครับ แต่มันยังมีเรื่องที่ดีด้วยนะครับอย่างที่บอกว่าคุณสามารถสร้างหลักปักฐานกับตัวเองได้สามารถที่จะมีเพื่อนกัลยาณมิตรเข้ามาใหม่ๆได้นะครับอันนี้คือข้อที่ดีอยู่แล้วมาดูข้อที่ดีต่อไปบ้างนะครับ ดาวการเงินของคุณเนี่ยคือดาว ราศีธนูของด้วยดาวพฤหัสบดีเลข5ได้โคจรไปอยู่ในราศีมีนเป็นเกษตรบดีร่วมกับดาวศุกร์และดาวเกตด้วยชาวพิจิกลัคนาพิจิกมีโอกาสที่จะแสวงหารายได้การเงินเข้ามาเป็นกอบเป็นกำมากขึ้นมีโอกาสที่จะมีความมั่นคงกับในเรื่องของการเงินนะครับมีโอกาสที่การเงินนั้นจะเข้ามาแบบเป็นเงินก้อนใหญ่นะครับหรือบางคนอาจจะมีโอกาสของการเสี่ยงโชคต่างๆก็ประสบความสำเร็จดีนะครับบางคนอาจจะแบบได้จากการลงทุนในหุ้นกองทุนรวมหรือคริปโตนะครับเทรด Forex แบบเนี้ยเป็นต้นก็ได้เหมือนกันเนาะมีโอกาสได้นะครับเพราะดาวการเงินนั้นเป็นเกษตรบดีมีโอกาสจะมีลูกน้องดีมีโอกาสจะมีพันธมิตรนะครับสิ่งต่างๆที่คอยช่วยเหลือแล้วก็คอยสนับสนุนให้กับตัวคุณนั้นประสบความสำเร็จที่ดีได้ด้วยเช่นกันนะครับจริงๆราหูเนี่ยโคจรตกในเรือนอริเนี่ยเขาเรียกว่าราหูขันธพลนะครับถ้าไม่มีดาวดวงอื่นเข้ามาร่วมอันนี้ดีนะแต่ถ้ามันมีดาวดวงอื่นเข้ามาร่วมแบบเนี้ยมันเป็นพินทุบาทนะครับเนาะก็อาจจะยังต้องระมัดระวังจนกว่าดาวอื่นๆจะออกไปก่อนแล้วกันนะครับชาวพิจิกค่อยวางใจเนาะช่วงนี้ก็ระมัดระวังไปก่อนสักพักหนึ่งนะครับแต่บุตรบริวารยังคอยช่วยเหลือดีนะครับคอยแบบเป็นอะไรให้กับตัวเรานั้นค่อนข้างดีบริหารจัดการช่วยเราดีนะครับหรือยังสามารถที่จะยังลง หลักปักฐานกับเราแล้วก็ยังสามารถที่จะยังช่วยเหลือเกื้อกูลกับเราถ้าคุณไม่มีดาวร้ายอยู่ที่ตรงนี้แต่ปานนั้นก็ยังมีนะครับดาวเสาร์เนี่ย <laughs> ปานนั้นดาวเสาร์นะครับก็ยังส่งกระแสสัมพันธ์นะครับไปถึงดาวพฤหัสบดีและดาวศุกร์นะก็ยังแปลว่าคุณยังรู้สึกกดดันอยู่พอสมควรนะถึงแม้คุณจะยังมีลูกน้องดีแต่ก็ยังมีการปฏิสัมพันธ์มีปัญหามีความขัดแย้งในบางสิ่งบางอย่างแต่ ก็อยากจะบอกว่าบางทีมันก็เป็นเรื่องปกติที่คนบางคนน่ะมีความคิดเห็นไม่เหมือนกันเนาะประมาณนั้นนะครับยังไงก็พยายามแบ่งรับแบ่งสู้แต่โดยภาพรวมเขาก็ยังโอเคอยู่ก็อย่าเพิ่งคิดมากนะครับฟังเหตุผลของบุคคลอื่นด้วยก็จะดีด้วยเช่นกันนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของดาวศุกร์อีกนิดหนึ่งวินาศเนี่ยเป็นเกษตรบดีด้วยเป็นมหาอุดด้วยนะครับวินาศเนี่ยวินาศกับปัตตนิเนาะโอเคก็แสดงว่าคุณเองนะครับมีโอกาสที่จะลงทุนกับ เขาเรียกว่าในเรื่องของพันธมิตรเนี่ยค่อนข้างดีอยู่พอสมควรนะครับมีโอกาสที่จะได้ลาภได้ผลได้ประสบความสำเร็จกับในเรื่องของการลงทุนร่วมกับบุคคลอื่นพอสมควรแต่ ใครที่จะมีพันธมิตรใหม่ไม่ควรช่วงนี้นะครับระวังจะถูกหลอกถูกโกงหรือแค่หวังผลประโยชน์ไว้ใจคนผิดได้นะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการงานสักนิดหนึ่งสำหรับชาวพิจิกนะครับการงานของคุณคือราศีสิงห์ครองด้วยดาวอาทิตย์เลข1โคจรไปตกอลิแถมยังโดนดาวราหูดับอีกต่างหาก การงานของชาวพิจิกเนี่ยบอกเลยนะครับอาจจะมีปัญหามีอุปสรรคต้องแบกรับต้องแก้ไขปัญหาให้บุคคลอื่นและบางทีเนี่ยอย่าวิ่งเข้าไปหาปัญหาแล้วกันอะไรที่ไม่ใช่เรื่องของเราช่วงนี้อย่าเพิ่งไปยุ่งนะครับเราจะเป็นคนดีก็จริงนะครับแต่ระมัดระวังเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดนะ เราระวังนะครับจะต้องไปแบกรับภาระคนอื่นจะต้องไปช่วยเหลือคนอื่นสุดท้ายตัวเองเนี่ยติดกับเองแล้วก็มีปัญหาเองเกิดขึ้นเองแบบนี้เป็นต้นระมัดระวังอย่าเพิ่งไว้ใจใครนะครับที่จะให้ทำงานหรือให้ทำอะไรแบบ มากจนเกินไปแล้วก็ระมัดระวังจะมีปัญหามีทะเลาะกับ ในเรื่องของการงานน่ะ เอกสารสัญญาเนี่ยระวังมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นนะครับอะไรประมาณนี้เนาะก็อาจจะต้องแบบตรวจสอบให้ดีก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปไว้เนื้อเชื่อใจคนอื่นจนเกินไปอ่านให้ดีก่อนอ่านให้ละเอียดก่อนนะครับในช่วงประมาณ 1-15 พฤษภาคมอย่าไว้ใจคนอื่นจนเกินไปนะบางทีแล้วอาจจะมีการตกหล่นผิดพลาดเกิดขึ้นอันนี้คือเรื่องที่เล็กที่สุดคือตกหล่นผิดพลาดเรื่องที่ใหญ่ที่สุดคือถูกหลอกถูกโกงนะครับเนาะเป็นคดีความอันนี้คือต้องระมัดระวังนะครับสำหรับชาวพิจิกเนาะแต่การงานเนี่ยจะค่อยๆโอเคแล้วก็ดีขึ้นในช่วงประมาณวันที่ 15 พฤษภาคมนะครับการงานเนี่ยจะออกไปจากราศีเมษไปอยู่ในเรือนพฤษภก็จะมีโอกาสมีแนวโน้มของการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นการงานจะลงตัวมากขึ้นนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวพิจิกกันบ้างความรักของชาวพิจิกคือราศีพฤษภของด้วยดาวศุกร์เลข6ได้โคจรอยู่ในราศีมีนนะครับร่วมกลุ่มกับดาวเกตแล้วก็ดาวพฤหัสบดี มีโอกาสที่ความรักความสัมพันธ์ของชาวพิจิกจะลงตัวมากขึ้นมีโอกาสที่จะมีคนใหม่เข้ามานะครับ อาจจะมีโอกาสมีคนใหม่เข้ามาได้เนาะก็อาจจะมีโอกาสของการกลับมาของคู่ของคนรักด้วยมีโอกาสกลับมาของคู่ของคนรักคนเก่าหรืออาจจะมีคนใหม่เข้าหาคุณแบบปุบปับฉับพลันนะครับมีคนเข้ามาแบบกระทันหันนะประมาณนั้นเช่นกันนะครับและมีโอกาสที่ตัวคุณนั้นจะมีโอกาสมีความสุขความหวังกับความรักความสัมพันธ์บางคนได้แต่งงานบางคนได้การมั่นหมายกันเกิดขึ้นบางคนได้คอมมิตกันนะครับอยู่ที่ว่าคุณกับคู่ครองคนรักนั้นจะตัดสินใจกันแบบไหนกับการเลือกใช้ชีวิตระหว่างกันและกันนะครับประมาณนั้นเนาะคุณอาจจะมีการกดดันของวงสังคมและอาจจะมีความกดดันกับในเรื่องของเพื่อนพ้องสังคมเล็กน้อยนะครับอันนี้ก็ต้องบริหารจัดการสิ่งต่างๆให้ดีก่อนเพราะบางทีแล้วอ่ะคู่ครองคนรักกับคุณน่ะมีความสุขความหวังกันดีก็จริงนะแต่อย่าลืมว่าดาวอาทิตย์กับราหูก็ยังกุมกันอยู่ในช่วงประมาณ 1-15 พฤษภาคมและพุธกับราหูก็ยังกุมกันอยู่มันเป็นคู่ปากเสียงกับคู่ถูกหลอกถูกโกงอยู่ยังไงก็ระมัดระวังฟังหูไว้หูนะครับแล้วอย่าเพิ่งเร่งอย่าเพิ่งรีบจนเกินไปกับในเรื่องของการคิดการตัดสินใจนะครับอย่ากดดันจนเกินไปคุณยังมีโอกาสมีความสุขความหวังต่อความรักความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันและกันนะครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับความสุขของคุณยังสามารถที่จะมีอะไรที่สมหวังได้มากกว่านี้สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ